ถนนคนเดินครับ คนเดินครับ Jonker Walk วันนี้คนเยอะแยะเลยครับ ทั้งของกินของขาย เดินครับ วันนี้เยอะกว่าเมื่อวานเยอะครับ สวัสดีครับ มาเดินถนนคนเดินครับ Melaka Jonker Walk ก็คือ Walk Street นั่นเองครับ วันนี้มีของขายมากมาย ทั้งของกินของใช้ของฝาก โอ้เยอะแยะครับ ผมพาเดินมาสักไกลเลยครับ ทำแล้วครับ กินอาหารเย็นเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็กลับเข้าที่พัก เตรียมตัวจัดกระเป๋ากลับสิงคโปร์ครับ บ๊ายบาย